สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะฮะ รถไถมือสองร้อยเอ็ดวันนี้ผมช่างวัดครับ จะมารีวิวนะฮะ L3408 ให้กับลูกค้านะฮะแล้วก็ FC นะครับที่กำลังติดตาม รับชมในขณะนี้นะครับ ตัวนี้ครับเป็น L3408 นะรถจดทะเบียนปี 2550 เป็นรถปี 50 นะครับ สภาพไม่ต้องห่วงนะฮะคันนี้พร้อมใช้งานแน่นอน นะครับ ผมเปลี่ยนอะไหล่ใหม่ให้หลายรายการนะฮะคันนี้ อย่างเช่นตัวไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะ ชี้แจงก่อน ตัวแรกน้ำเป็นน้ำมันเครื่องกรองเครื่องผมเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะฮะน้ำมันไฮดรอลิกกรองไฮดรอลิกก็เปลี่ยนให้ใหม่ น้ำมันคานหน้านะครับ น้ำมันคานหน้าแล้วก็ซีลไดหมูผมเปลี่ยนให้ใหม่ ใบผาน นะครับผมเปลี่ยนใหม่ให้4ใบนะฮะใบที่5มันเต็มอยู่นะฮะตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยน นะครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับรายการที่เราได้เปลี่ยนนะครับ ก็เดิมทีนะเป็นรถของอาจารย์นะครับที่ แกปลดเกษียณมั้งนะฮะก็บอกว่าช่างวัดเอามานะฮะเอามาให้ กับFC หรือว่าผู้ที่ต้องการใช้งานจริงๆเนี่ยเอาไป ให้ส่งต่อให้กับเขาใช้หน่อยนะครับก็จัดไปครับต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะฮะตัวนี้ผมตั้งราคาอยู่ที่ 185,000 บาท ราคานี้ท่านสามารถต่อรองได้นะครับแล้วก็พูดคุยได้สำหรับท่านที่อยากได้นะครับเป็นรถ L3408 เครื่องยนต์3สูบนะครับคันนี้8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยหลังดูผ่านด้านหน้าครับ ใบสีเหลืองๆยังเต็มอยู่ นะฮะใบสีเหลืองยังเต็มเลยนะครับตัวนี้ นะครับแล้วก็ สีสันยังเป็นสีเดิมทั้งหมดนะครับแต่ว่าผมเก็บเฉพาะสีด้านล่างให้ สีกระทะล้อนะครับทั้ง4ล้อก็สีเดิม สีตัวเครื่องยังสีเดิมครับ สีเดิมคลัตช์ยังไม่เคยตัดนะครับถึงจะเป็น L34 แต่ยังไม่มีการตัดคลัตช์เกิดขึ้นก็เป็นอะไรที่ว้าวมากนะครับคันนี้ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของล้อหลัง ก็ยังเป็นสีเดิม สีเดิมแล้วก็ยาง ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 75% เอาไปใช้งานกันยาวๆนะครับผม เช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับผานหลังของใหม่4ใบ ฝาไฮดรอลิกด้านหลังไม่แตกนะครับไม่รั่วแล้วก็ไม่ซึมด้วย สีล้อหลังทั้งสองข้างแห้งสนิท ไฟท้ายนะครับอยู่ครบนะไฟเลี้ยวอยู่ครบครับสปอตไลท์มามีนะฮะหลังคาผมเปลี่ยนให้ใหม่ครับ แล้วก็ตัวนี้อะไรเบาะนะเบาะก็เปลี่ยนให้ใหม่โอ้ยไม่ใช่เบาะเดิมนะฮะชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 1,546 ชั่วโมง ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ โมโต้นะครับ ลองขึ้นทดสอบขับระบบดูระบบให้นะครับว่า มันโอเคไหมนะครับ คันนี้นะฮะ ในส่วนตัวผมบอกว่าโอเคนะฮะก็ขึ้นอยู่กับ ความชื่นชอบของลูกค้านะครับ ที่ว่าจะ ชื่นชอบในรถรุ่นนี้ไหมนะฮะ Made in Japan ของแท้ 100% นะครับตัวนี้ นะครับไปลองดู นะฮะ เอาสตาร์ทปื๊ดเข้าร่มก่อน เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับ แล้วก็การเดินของตัวเครื่องเนี่ยนิ่มมาก หางขึ้นเร็วนะฮะ หางหน้า ไปครับ เสียงเงียบมากนะครับ เดี๋ยวผมให้ลูกชายนะครับ ร้อนร้อนร้อนวันนี้นะฮะ ช่วงเช้าอากาศหนาว นะฮะช่วงเที่ยงมาอากาศร้อน โอ้ ประเทศไทย นิ่งเลยนะครับ ผมถือว่านิ่งมาก ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับ อันนี้ผมให้สตาร์ทเครื่องแล้วก็ยกหาง ทั้งสองคันเลยนะฮะคันนู้น 40 ก็ยกหางโชว์เลยนะครับ คันนี้ 434 ดูประมาณนี้นะครับ ท่านใดนะครับที่กำลังมองหานะครับเป็นรถ L3408 นะครับ ก็คันนี้ตัดสินใจได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากเข้ามาดูนะฮะหรือว่าอยากเข้ามาชมทดสอบตัวรถก็เรียนเชิญครับ หลักกิโลเมตรที่ 19 นะครับ ก็พิกัดบ้านเหล่ายุงครับตำบลโคกล่าม อำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ด ประมาณนี้นะครับ 062 ครับ 4617623 082 129 5132 ถ้าเกิดว่าชอบคันนี้ครับก็โอนจองได้นะฮะเราใช้วงเงินในการโอนจองแค่ 5,000 บาทนะครับ ในส่วนที่เหลือท่านค่อยไปจ่ายผมหน้าประตูนะเดี๋ยวผมเดินทางจัดส่งด้วยตนเองนะครับ พิเศษช่วงนี้นะครับก่อนเทศกาลปีใหม่นะครับ ท่านที่ชื่นชอบรถ L34 คันนี้ 185,000 นะครับ 185,000 บาท ราคานี้ผมส่งฟรี 300 กิโลเมตรครับ มีการแนะนำนะฮะเดี๋ยวผมไปเป็นเทรนเนอร์ให้กับลูกค้านะครับ ในส่วนของแม่บ้านก็เป็นการ แนะนำนะครับในการส่งเอกสารให้กับ ขนส่งนะครับว่าเราจะโอนนะในลักษณะแบบไหนนะครับ อันนี้เดี๋ยวทีมงานเรานะครับ จะเป็นเทรนเนอร์ให้เองนะครับท่านที่สนใจนะครับก็โทรนะครับ 062 นะ 4617623 0821295132 ช่างวัดร้อยเอ็ดนะครับ คันนี้บอกได้เลยว่า โดนใจแน่นอนนะฮะสำหรับ L3408 185,000 บาทครับ ถ้าเกิดว่าสนใจก็รีบโทรเลย โทรแบบด่วนๆด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเลยครับ